สวัสดีครับ บริษัทเซียงกงสระบุรีกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้มาพบกับ เครื่องยนต์ยอดฮิตนะครับ ถ้า ใครเป็นสายกระบะจะคุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับ นั่นคือ ISUZU 4JJ1 นะครับ ซึ่งประจำการอยู่ในรถบรรทุกสมัยใหม่ของค่าย ISUZU นะครับ พวก 4 ล้อ 6 ล้อนะครับ 130 แรงม้า 3,000 ซีซีนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ short block นะครับ หมายความว่าท่อนตรงนะครับ จะเหมือน D-Max นะครับ แต่ว่าสเปคต่างๆ รอบๆ จะเป็นของรถบรรทุกนะครับ เพราะฉะนั้น สามารถจูนได้เหมือนกันทำได้ทุกอย่างเหมือนกันนะครับ เอาอยู่ทุกงานเหมือนกันนะครับ ไม่งั้น ISUZU ไม่นำมาใส่ไว้ในรถบรรทุกนะครับ ของมันต้องดีจริงๆนะครับ แรง torque จะมากกว่านะครับ ถูกเซตมาผ่านกล่องเดิมๆจะมากกว่านะครับ เอาไว้ลากจูงนะครับ เพราะฉะนั้นแรงพวกนี้จะต้องใช้เครื่องยนต์ของรถบรรทุกนะครับ ถึงจะเหมาะสมนะครับ มาพร้อมเกียร์แบบนี้เลยนะครับ ที่ร้านเรามีช่างวายสายนะครับ ครบวงจรนะครับ สามารถโมได้จูนได้ตาม ปกติเลยครับ อยากแรงแบบไหนสั่งได้นะครับ มีรับประกันนะครับ ไม่ว่าท่านจะใช้งานไปแล้วมีปัญหาเรามีแก้ไขให้ถึงหน้าบ้านท่านนะครับ เพราะฉะนั้นปลอดภัยหายห่วงนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ วางแทนได้แทบทุกรุ่นของ ISUZU ตั้งแต่ มีรถบรรทุกมาเลยครับ ก็ไล่ไปเลยครับ ได้ทุกตัวนะครับสำหรับ4ล้อ6ล้อนะครับผม เดี๋ยวมาสตาร์ทให้ชมกันนะครับสำหรับ 4JJ1 นะครับ
นี่ครับ ISUZU 4JJ1 ครับ 130 แรงม้าหรือเครื่อง 3,000 นะครับ ในเวอร์ชั่นรถบรรทุกนะครับ ตัวนี้ไม่สามารถที่จะเปิดฝาได้นะครับ เนื่องจากน้ำมันจะกระเด็นออกมานะครับให้ดูจาก ช่องนี้แทนนะครับไร้ไอไร้ควันนะครับอีกทีนึงเร่งหน่อยครับ4ล้อ6ล้อยุคใหม่ของ ISUZU ใช้ตัวนี้กันหมดแล้วนะครับไร้ปัญหาทุกอย่างนะครับ เป็นเครื่องยนต์ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาจนถึงแทบจะเป็นขีดสุดแล้วนะครับ 4JJ1 นะครับ ใครเอาไปใช้รับรองมีแต่คุณภาพที่ดีนะครับ ประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับ แรง torque ตัวนี้ถูกเซตมาเพื่อรถบรรทุกนะครับ เร่งหน่อยครับผม โอเค ไล่ตั้งแต่ 4BD 4BE 4BG นะครับ 4HL 4HE นะครับ 4HF 4HG นะครับ 4HK นะครับ สามารถวางเอาตัวนี้ไปวางแทนได้เลยนะครับ ใครกำลังมองหาเครื่องยนต์ดีๆนะครับ ประหยัดพลังงานต้องตัวนี้นะครับสุดท้าย โอเค สามารถให้มาให้เรา แนะนำและให้คำปรึกษาได้นะครับ ที่เซียงกงสระบุรีเท่านั้นนะครับ